เสียงเพลงแจ๊สเบาๆดังคลออยู่ในห้องรับรองของบ้านหลังใหญ่ โต๊ะอาหารถูกจัดไว้อย่างหรูหรา ด้วยโคมไฟระย้าส่องประกายอบอุ่น กลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยฟุ้งไปทั่วงานเลี้ยงวันเกิดของมิลาลูกสาวคนเดียวของคุณปกรณ์ ภูมิยืนอยู่มุมห้อง สูดลมหายใจเข้าลึก พยายามให้รอยยิ้มดูเป็นธรรมชาติ เขามองรอบๆด้วยสายตาที่คล้ายจะตรวจสอบอะไรบางอย่าง แต่แฝงไปด้วยความลังเล มิลาวิ่งเข้ามาหาเขาพร้อมรอยยิ้มสดใส ภูมิ วันนี้หนูตื่นเต้นมากเลยนะคะ พ่อจัดงานให้แบบนี้ หนูไม่คิดเลยว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ ภูมิยิ้มบางๆ ก็อยากให้เธอมีความสุขนะมิลา มิลามองเขานานกว่าปกติ รู้สึกได้ว่ารอยยิ้มของภูมิไม่เต็มที่ ภูมิ เธอดูเครียดๆนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ภูมิส่ายหน้าเบาๆ เปล่า แค่เหนื่อยนิดหน่อย คุณปกรณ์สังเกตทุกอย่างจากโต๊ะตรงข้าม เขามองว่าลูกเขยมีอะไรซ่อนอยู่ มุมปากของเขายังขยับขึ้นเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจ หลังงานเลี้ยงเมื่อแขกเริ่มทยอยกลับ คุณปกรณ์เรียกภูมิออกไปคุยนอกบ้าน บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ภูมิ ฉันเห็นเธอเมื่อคืนนี้กับใครบางคน เสียงคุณปกรณ์เรียบแต่หนักแน่น ภูมิแสดงสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย หมายถึงอะไรครับพ่อปกรณ์ ฉันเห็นเธอคุยโทรศัพท์จนดึก แล้วก็มีท่าทีลับๆล่อๆ ผมอยากรู้ว่าจริงจังกับมิลาหรือเปล่า ภูมิถอนหายใจยาว พ่อปกรณ์ ผมกับมิลารักกันจริงๆนะครับ คำพูดไม่สำคัญเท่าการกระทำ คุณปกรณ์ตอบด้วยน้ำเสียงเย็นๆ แล้วเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้ภูมิยืนนิ่งด้วยความรู้สึกสับสน คืนเดียวกันหลังจากกลับถึงบ้าน คุณปกรณ์นั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือ มองภาพถ่ายของมิลาในวัยเด็ก มือของเขากำลังถือแก้วเหล้าอย่างแน่น เธอไม่ควรเจ็บปวด เพราะความไม่จริงใจของใครสักคน เขาพูดกับตัวเองเสียงเบา โทรศัพท์ของเขาสั่นขึ้น เขาหยิบขึ้นมาเป็นข้อความจากคนรู้จัก ผมมีทางเลือกให้พ่อปกรณ์ แต่ต้องใช้ความลับและความละเอียดรอบคอบ ข้อความนั้นสั้นแต่ชัดเจน คุณปกรณ์พิมพ์ตอบกลับทันที ทำเลย จงติดตามและรายงานทุกอย่างให้ผม รุ่งเช้าในบ้านหลังเดิม ภูมิและมิลากำลังทานอาหารเช้า มิลาหันมามองภูมิด้วยรอยยิ้ม ภูมิเมื่อคืนสนุกไหมคะ ภูมิพยักหน้าเบาๆก็พอได้ มิลามองเขานานขึ้น แต่เธอยังมีอะไรให้คิดอยู่ใช่ไหม ภูมิไม่ตอบ มิลาได้ยินเพียงเสียงกลืนน้ำลายของเขา ในขณะเดียวกัน คุณปกรณ์อยู่ในห้องทำงานของเขา โทรศัพท์ในมือมีภาพของภูมิที่ถูกถ่ายอย่างลับๆ ขณะเขาออกไปพบใครบางคนเมื่อคืนก่อน ภาพนั้นทำให้ใบหน้าของคุณปกรณ์ขมวดเข้าหากัน เขารู้แล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการลองใจลูกเขยของเขา เช้าวันใหม่ในบ้านหลังใหญ่ อากาศเย็นเบาๆ ทำให้สายลมพัดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เสียงนกร้องเบาๆ ปะปนกับเสียงกาแฟที่ถูกเทลงในแก้ว มิลาเดินออกจากครัวพร้อมผ้ากันเปื้อนสีครีมในมือ เธอมองภูมิที่กำลังจัดโต๊ะเอกสารทำงานในมุมห้องด้วยความสงสัย ภูมิเมื่อคืนคุณกลับบ้านดึกอีกแล้วนะคะ เสียงของมิลามีความกังวลผสมอยู่ ภูมิเงยหน้าขึ้นจากเอกสาร สูบลมหายใจเข้าลึกก่อนตอบ ใช่ มีเรื่องงานด่วนเข้ามา ต้องทำให้เสร็จ มิลาลูบผมตัวเองเบาๆ เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง งานด่วน เหมือนทุกคืนเลยนะคะ เธอไม่เคยกลับบ้านตรงเวลาเลย ภูมิพยักหน้า ผมรู้ ผมขอโทษ ผมกำลังพยายาม มิลามองเขาอย่างไม่แน่ใจ ก่อนจะถอนหายใจ ฉันก็แค่รู้สึกว่าเธอเริ่มห่างฉันไปเรื่อยๆ ภูมิเงียบไปครู่หนึ่ง มือของเขาลูบเอกสารในมืออย่างห่วงใย มิลา ผมไม่เคยห่างคุณเลย ในใจของภูมิ เขากำลังแบกรับความกดดันอีกอย่างหนึ่งที่มิลารู้ไม่ถึง นั่นคือแผนที่คุณประกรณ์วางไว้ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ ช่วงสายของวันนั้น ภูมิได้รับโทรศัพท์ที่ทำให้เขาต้องออกจากบ้านทันที เสียงปลายสายแฝงไปด้วยน้ำเสียงเร่งด่วน ภูมิงานนี้สำคัญมาก เราต้องการเธอที่สำนักงานดึกคืนนี้ ภูมิรับทราบโดยไม่ถามรายละเอียดมากนัก ก่อนจะปิดโทรศัพท์ด้วยสีหน้าจริงจัง มิลามองเขาจากระยะไกลด้วยความไม่สบายใจ เธอเริ่มสังเกตว่าเวลาของภูมิเข้ากับเวลาครอบครัวน้อยลงทุกวัน ในขณะเดียวกัน คุณประกรณ์ก็เริ่มสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของลูกเขย เขามีทีมลับคอยรายงานข้อมูลให้เขา ภาพถ่ายและข้อความจากสายลับที่ติดตามภูมิถูกส่งให้เขาดูอย่างต่อเนื่อง กลางคืนในวันเดียวกัน ภูมิเข้าสำนักงานเป็นเวลาสองทุ่ม ห้องทำงานเงียบสงัด มีเพียงเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดและเสียงโทรศัพท์แจ้งเตือน เขาทำงานอย่างตั้งใจแต่แฝงความเครียด จู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็สั่นอีกครั้ง เป็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก คืนนี้สำคัญอย่าให้ใครรู้ ภูมิอ่านข้อความนั้นแล้วมองไปยังหน้าต่าง เหมือนกำลังต่อสู้อยู่กับความคิดบางอย่าง ในเวลาเดียวกัน มิลากลับนอนไม่หลับ เธอจับมือถือขึ้นมาอ่านข้อความของภูมิ เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ไม่พบอะไรที่ชัดเจน ทำให้เธอเริ่มวิตกกังวล เธอเดินลงมาที่ห้องครัวในตอนตีหนึ่ง ภูมินั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน กาแฟแก้วหนึ่งยังไม่ได้แตะ มิลาเงียบไปสักพักก่อนถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย ภูมิ คืนนี้เธอกลับบ้านดึกอีกแล้วนะคะ ภูมิยกสายตาขึ้นมามองเธอลึกๆ ในแววตาของเขามีความเศร้าและความกดดัน ผมขอโทษมิลา มันเป็นงานด่วนจริงๆมิลา เขาเดินเข้ามาใกล้ วางมือบนโต๊ะ ภูมิ ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะ ว่าเธอยังเหมือนเดิมไหม ภูมิหลับตาลง รู้สึกได้ถึงความกดดันจากคำพูดของมิลา แต่เขาไม่อาจเปิดเผยความจริงทั้งหมดได้ในตอนนี้ ผมสัญญา ผมจะพยายามให้ดีกว่านี้ เขาพูดเสียงเบา แต่ในใจเขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คือการเข้าสู่กับดักครั้งแรกของคุณปกรณ์ บ้านหลังใหญ่เงียบสงัดในช่วงเย็น เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเป็นจังหวะช้าๆ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด คุณปกรณ์นั่งอยู่ในห้องรับแขก มองไปยังประตูห้องทำงานของภูมิ ด้วยสายตาที่ไม่เปลี่ยน ความรู้สึกสงสัยผสมกับความไม่พอใจพุ่งขึ้นมาในใจ ไม่นาน ภูมิเดินออกมาจากห้องทำงาน สีหน้าดูเหนื่อยล้าและหนักอึ้ง คุณปกรณ์ลุกขึ้นเดินไปหาเขา ภูมิ เราควรคุยกัน น้ำเสียงของเขาเรียบแต่หนักแน่น ภูมิพยักหน้าเล็กน้อย ครับพ่อปกรณ์ มีอะไรหรือครับ คุณปกรณ์พิงตัวเข้ากับโต๊ะ กำลังรวบรวมคำพูด ผมเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเมื่อคืนนี้ และผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเธอ ภูมิสูดหายใจลึก พยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคง พ่อปกรณ์ ผมยืนยันว่าไม่มีอะไรเลย ผมรักมิลาจริงๆ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้คุณปกรณ์ขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้น ภูมิ คำพูดมันง่าย แต่การกระทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ภูมิรู้สึกถึงแรงกดดันมากขึ้น แต่เขาพยายามปฏิเสธอย่างมั่นคง ผมขอโทษครับ ถ้าพ่อคิดแบบนั้น แต่ผมพร้อมพิสูจน์ให้พ่อเห็น คุณปกรณ์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามเสียงหนักแน่น ถ้าวันหนึ่งเธอเลือกงานมากกว่าครอบครัวล่ะ ภูมิไม่ตอบทันที สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นนิ่ง เงียบกว่าปกติ เขารู้ว่าคำถามนี้มีนัยสำคัญ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของกับดักครั้งต่อไป คืนเดียวกัน มิลานั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองออกไปยังไฟในเมืองที่แผ่วไหว รู้สึกถึงความเงียบและความกดดันที่แผ่ซ่านเข้ามาในบ้าน เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวภูมิอย่างชัดเจน และเริ่มตั้งคำถามในใจ ทำไมภูมิถึงเปลี่ยนไป เธอถามตัวเองเบาๆ เสียงก้าวเท้าเบาๆของคุณปกรณ์ทำให้เธอหันไปมอง เขานั่งลงข้างๆ ด้วยท่าทางนิ่งเงียบ มิลา เธอสังเกตไหมว่าภูมิเปลี่ยนไป มิลาส่ายหน้าเล็กน้อย หนูสังเกตได้ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร คุณปกรณ์มองไปยังระเบียงอย่างเงียบๆ พ่อคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงใจ พ่อกำลังคิดจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ มิลารู้สึกถึงความเครียดและความลึกลับในน้ำเสียงของพ่อ เธอเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างที่เขาไม่อยากบอกเธอ ในขณะเดียวกัน ภูมินั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง มือกำโทรศัพท์ไว้แน่น เขาได้รับข้อความลึกลับอีกครั้ง คืนนี้จะเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ ทำให้ดีที่สุด ภูมิรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้น เสียงโทรศัพท์ในมือเหมือนเป็นเสียงเตือนภัยของหัวใจเขา ในห้องนั่งเล่น มิลาเงยหน้ามองภูมิด้วยความวิตกกังวล ภูมิ เธอกำลังปิดอะไรอยู่หรือเปล่า ภูมิสบตาเธอชั่วครู่ก่อนตอบเสียงต่ำ ผมไม่ได้ปิด แต่บางครั้งผมต้องทำสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ บทสนทนานั้นเต็มไปด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง มิลารู้สึกได้ว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่เธอคิด เช้าวันต่อมาภูมิได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าของเขา เสียงในสายเรียบและจริงจัง ภูมิรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ โครงการนี้ไม่เคยอยู่ในแผนการทำงานของเขา และจะมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของเขาหากไม่สำเร็จ ทำไมผมถึงได้รับงานนี้ครับ ภูมิถามเสียงนิ่ง เธอคือคนที่เหมาะสมที่สุด หัวหน้าตอบก่อนตัดสายไป ภูมิวางโทรศัพท์ลงด้วยความหนักใจ เขารู้ว่าการเลือกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เช้าวันถัดมา ภูมิเริ่มทำงานอย่างมุ่งมั่น แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือ โครงการนั้นมีปัญหามากกว่าที่คิด ความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการตัดสินใจของเขา ข่าวรั่วไหลออกไปทำให้ชื่อเสียงของเขาต้องเผชิญกับคำวิจารณ์อย่างหนัก มิลารู้เรื่องจากเพื่อนร่วมงานของภูมิ เธอรีบกลับบ้านทันทีเพื่อถามเขา ภูมิมันเกิดอะไรขึ้น มิลาถามด้วยเสียงสั่น ภูมิถอนหายใจหนัก มันไม่เป็นอย่างที่ผมคิด ผมพยายามพิสูจน์ความรักกับเธอ แต่กลับทำให้ทุกอย่างพัง คุณประกรณ์ยืนอยู่หลังประตู ฟังบทสนทนาอย่างเงียบๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มบางเบา แต่แฝงด้วยความหมาย รุ่งเช้าวันหนึ่ง ภูมิรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ความรู้สึกไม่สบายใจแทรกเข้ามาในหัวของเขา เขาเริ่มสงสัยว่าการทดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ระหว่างเขานั่งทำงานอยู่ในห้องสมุดของบ้าน พฤติกรรมแปลกๆของคนติดตามที่คอยตรวจสอบเขา เป็นเงื่อนงำใหญ่ที่เขาไม่สามารถมองข้ามได้ ทำไมต้องมีคนเฝ้าผมทุกฝีก้าว ภูมิพูดกับตัวเองเสียงเบา เขามองนาฬิกาบนโต๊ะและเห็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่ทราบ เวลาของความจริงมาถึงแล้ว ภูมิรู้ว่าถึงเวลาต้องเผชิญหน้า ตอนเย็นเขาไปพบคุณประกรณ์ที่ห้องทำงานใหญ่ของบ้าน พื้นที่นั้นเงียบสงัด มีแสงอ่อนจากโคมไฟส่องลงบนโต๊ะไม้เก่า ภูมิเดินเข้ามา มือข้างหนึ่งกำแน่น ภายในใจเต็มไปด้วยความโกรธและความไม่แน่ใจ ประกรณ์ผมรู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นการทดสอบ ภูมิพูดเสียงหนัก คุณประกรณ์เงยหน้าจากเอกสาร ชะงักเล็กน้อย ก่อนจะวางปากกา ภูมิ เธอพูดจริงหรือ ใช่ครับ ผมรู้ว่าคุณจัดทุกอย่าง คุณใช้ผมเป็นบททดสอบ ภูมิยืนยันเสียงแน่วแน่ คุณประกรณ์เงียบไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาหนักแน่น เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าผมทำเพื่ออะไร ภูมิหันหน้าไปทางอื่น พยายามกั้นลมหายใจ ผมไม่แน่ใจ หรือว่าอาจไม่ต้องการความเข้าใจ บทสนทนานั้นเต็มไปด้วยความเงียบ ความตึงเครียด และความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในใจทุกคำ หลังจากการเผชิญหน้า ภูมิเลือกที่จะเปิดเผยความจริงกับมิลา เขาเรียกมิลามาที่ห้องนั่งเล่นของบ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง มิลานั่งอยู่บนโซฟา มือของเธอกำลังบีบผ้าห่มแน่น มิลา ผมต้องบอกคุณเรื่องหนึ่ง ภูมิเริ่มต้นด้วยเสียงอ่อน มิลามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ภูมิมีอะไร ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมถูกคุณประกรณ์ลองใจ ภูมิพูดตรงๆ ความจริงลอยออกมาในอากาศ มิลาถึงกับชะงัก เธอไม่ทันตั้งตัว น้ำตาคลอ ทำไม ทำไมคุณถึงไม่บอกหนู ผมกลัว กลัวว่าหนูจะไม่เข้าใจ ภูมิตอบเสียงแผ่ว มิลาหันหน้าหนีกอดตัวเองแน่น ภูมิ หนูรู้สึกถูกหักหลัง ภูมิพยายามเข้าหาเธอ แต่มิลาถอนตัว อย่า อย่าเข้ามา เสียงของมิลากระซิบด้วยน้ำตา หนูไม่รู้ว่าต้องเชื่อใคร พ่อหรือสามี คุณประกรณ์ที่ยืนอยู่ด้านนอกห้องได้ยินทุกคำพูด เขายิ้มบางๆ แต่สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน ระหว่างความภูมิใจและความเจ็บปวด ค่ำคืนนั้นมิลาเดินออกจากบ้านโดยไม่บอกใคร เธอออกไปเดินในสวนสาธารณะกลางคืน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้า น้ำตาเธอยังคงไหลออกมาอย่างไม่หยุด ภูมิตามเธอออกมาแต่ไม่สามารถหยุดเธอได้ มิลาโปรดฟังผม มิลาหันหน้ามามองเขาด้วยน้ำตาที่เปียกชื้น ภูมิ หนูเหนื่อยแล้ว มิลาโบกมือไล่ มันไม่ใช่แค่เรื่องรักอีกแล้ว หนูรู้สึกเหมือนถูกเล่นเป็นเกม เสียงของเธอก้องอยู่ในหัวภูมิ เขารู้ว่านี่คือจุดแตกหัก ความเชื่อใจระหว่างพวกเขาเริ่มพังทลาย รุ่งเช้าวันถัดมา บ้านหลังใหญ่เงียบสงัดกว่าที่เคย ภูมิรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วงจากคืนที่ผ่านมา ภูมิเริ่มพูด มิลา ผมเข้าใจแล้วว่าผมทำให้เธอเสียใจ ผมไม่เคยตั้งใจให้เรื่องทั้งหมดกลายเป็นเกม ในขณะนั้นคุณประกรณ์เดินเข้ามา เขามองภูมิด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ภูมิ ผมต้องพูดบางอย่าง คุณประกรณ์กล่าว มิลามองพ่ออย่างสงสัย คุณ คุณมีอะไรจะพูดอีกหรอ คุณประกรณ์นั่งลงช้าๆ ผมทำทั้งหมดเพราะผมรักมิลา ผมกลัวว่าลูกสาวของผมจะเจ็บปวด ถ้าหากเธอพบกับความผิดหวังจากคนที่ไม่จริงใจ มิลาสะบัดหน้า พ่อตัดสินใจให้หนูเจ็บเพราะคิดว่ามันจะปกป้องหนูงั้นหรอ คุณประกรณ์เงียบไปก่อนพยักหน้าอย่างเศร้า ภูมิจับมือมิลา ผมขอให้โอกาสผม แค่โอกาสเดียว มิลาหันหน้าหนี น้ำตาเธอคลอ ไม่ง่ายขนาดนั้นภูมิ ผ่านไปไม่กี่วัน มิลานั่งอยู่คนเดียวในสวนของบ้าน ความคิดของเธอกำลังวุ่นวาย เธอพยายามถอดรหัสความรู้สึกของตัวเอง ระหว่างความรัก ความโกรธ และความไม่เชื่อใจ เธอจำบทสนทนาที่ผ่านมาทั้งหมดได้อย่างชัดเจน ทุกคำพูดของภูมิและพ่อเป็นเหมือนแผลในใจของเธอ แต่ในใจลึกๆเธอก็ยังรักภูมิ แล้วถ้าฉันไม่ให้โอกาสเขา ฉันจะเสียใจไหมมิลากระซิบกับตัวเอง ค่ำคืนนั้นมิลาเรียกภูมิออกมาพบที่ระเบียงบ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและความตึงเครียด มิลามองตาเขาอย่างจริงจัง ฉันให้โอกาส แต่ฉันจะเป็นคนลองใจคุณเอง ภูมิชะงัก หมายความว่าไง มิลาหายใจลึก ฉันจะไม่บอกว่าฉันให้อภัยหรือไม่ แต่ฉันจะสร้างบททดสอบของตัวเอง เพื่อดูว่าใจคุณยังอยู่กับฉันจริงๆหรือเปล่า มิลาหันหน้าไปมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา เสียงของเธอดังก้องในความเงียบของค่ำคืน นี่คือการเริ่มต้นหรือการสิ้นสุด เช้าวันหนึ่งหลังจากคืนที่มิลาจะได้ประกาศว่าลองใจภูมิเอง บรรยากาศในบ้านกลับเต็มไปด้วยความเงียบที่แตกต่างจากครั้งก่อน มิลาไม่พูดถึงเรื่องนั้นกับใคร แต่ในใจเธอมีแผนที่ชัดเจน เธอต้องการพิสูจน์ความรักของภูมิไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่ต้องด้วยการกระทำ มิลาวางบททดสอบไว้หลายขั้น ตอนแรกคือการดูว่าภูมิจะยอมเสียสละเวลาเพื่อเธอหรือไม่ เธอให้ภูมิรับงานที่ต้องเดิน โดยไม่บอกเหตุผลทั้งหมด วันเวลาผ่านไป ภูมิกลับมาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อย แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเดินตรงมาหามิลา โดยไม่รอให้เธอถาม มิลาและภูมิจับมือกันอย่างแน่น บททดสอบทั้งหมดได้จบลงแล้ว แต่สำหรับพวกเขาคือจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ของชีวิต